ดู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  ดูดู เฮ้ย เฮ้ย โบกมือดิโบกมือ โบกมือใส่กล้องหน่อย มือ เฮ้ย อะไรอ่ะ เห็นหน้าตัวเองหรือเปล่า ฮะ เห็นไหม เห็นหน้าตัวเองไหมเออ เห็นหน้าตัวเองไหมเออ อืม อืม อ่ะอ๋ออ๋อ ไปเหรอ ไปเหรอ อืม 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 อุ้ย อุ้ยไปไหน ไปสู่ อวกาศ อืม เอ้ยจุ๊บเออ นี่ก่อนดิ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ ไม่แม่ให้กินนมมาเหรอเนี่ยทำไมมันเลยอย่างเงี้ย กินนมมาใช่ไหมเนี่ย กินนมมาใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โอ้ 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 มานี่มา จุ๊บ อืม อืมนี่แหละ จะลง กินกินไอ้นี่ไหม กินชาไข่มุกไหม กินไหม ชาไข่มุก อืม อร่อยกินไหม กินไหม ไม่กินอ่ะ อืม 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 อืมอืม โอ้ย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  โอ้ย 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 เฮ้ย แม่อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ่าเออ อืม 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 นี่แน่ แรงเยอะนะเนี่ย ชาร์จแบตมาเต็มครับ นอนอิ่ม เต็มที่กินนมเต็มถังนะ วิ่งอ้อมเมืองได้เลยเนี่ย ใช่ไหม วิ่งอ้อมเมืองได้เลย วิ่งอ้อมเมืองได้เลยนะเนี่ย นี่ทำไม ตัวน้อยๆเนี่ย อุ้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ ไม่ได้เปิดอะไรให้ดูเลยเนี่ยแบบอยู่เฉยๆนะ ไม่เปิดอะไรให้ดูเลยนะครับ หัน หน้ามองซ้ายมองขวาทำไม ไม่เปิดอะไรให้ดูเลย จึบเออ อุ้ย เออ เออ ฮะ อะไร โอ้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 หัวทิ่ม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  หัวทิ่มโอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ปากเป็นอย่างนี้โอ้ ขอกินได้ไหมมือเนี่ยขอกินได้ไหม อ๋อกินหน่อย กินหน่อยเดียวเอง ไม่กินก็ได้หยอกเฉยๆ ไม่กินหรอก รู้จักแชงคูสไหม แชงคูสเนี่ย แขนเดียว โอ้ยทำหน้าเศร้าเลยอืม อุ้ย อุ้ย อืม ซ้าย ขวาขวาขวาเออ เฮ้ยจุ๊บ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  เริ่มตั้งหัวเองได้แล้วตอนนี้ มองขวาลูกมองขวาไว้นั่นแหละ ยกมือขวาอ่า ยกมือซ้ายอืม ขวาซ้ายขวา อ่าซ้ายขวา เอ้ย อืม เอาอะไร เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเนี่ย ยังไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกแค่นี้อ่ะ นะ วันยังได้ใช่ไหม วันยังได้อุ้ย เออ เออ อืม เอาเดี๋ยวตรงแล้วเอา เออ อะไรดีกว่าเลย เอามานี่มานี่ อุ้มดีกว่าอุ้มดีกว่าอุ้มดีกว่า อืม มองกล้องมองกล้อง อืม อืม ใครเนี่ยอุ้ยเด็กแพมเพิร์สนี่หว่า นี่มันเด็กแพมเพิร์สนี่นะ เด็กแพมเพิร์ส เด็กแพมเพิร์สหรือเปล่า เห็นหน้าตัวเองไหมเนี่ย ตอนนี้สองเดือนนะครับก็จะมองเป็นแบบ ขาวดำอยู่ไม่เห็น ฮะ ดูเสียงเขาดิ นี่คือ ตีนของเด็กน้อยคนนี้ อะไร กินนมไหมกินนม กินนมไม่กินกินไหม กินไหม กินไหมนม กินนมไหม อ่ะกินกิน อ่ะอ่ะอ่ะ ชึบ เอื้อ เอื้อ อืม เอาเหรอ เอาเหรอเมื่อกี้ พาลงเปนอนเลยนะเท้านี่อ่ะ ตรงนี้มันร้อนเลย เปิดแอร์เปิดแอร์ให้ก่อนนะ เอ๊ะก่อนแล้วกัน เออ ใช่ไหม เอาความเย็นใช่ไหม เนี่ย ป้าจะสอนเปิดแอร์ เนี่ยเอานี้นี่มานี่ ก็กดนี่นะ ไม่ยากเลย ง่ายๆ ทีหลังเราก็ต้องเดินมาเปิดแอร์ให้ป้านะป้าร้อนไหมแล้วก็เปิดแอร์ปิ๊บทีหนึ่งเนี่ย นะนะ ไม่ อืม อืม อ่ะ อุ้ยอุ้ย แรงเยอะเลยเนี่ย อยากนอนแล้วมั้งเนี่ย นอนแล้วไหม นอนแล้วไหม
แม่เสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อทำงานนะคะ
หน้าตัวเองไหมเนี่ย หน้าตัวเองไหม